สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ จริงๆสำหรับในกลุ่มคนที่สนใจว่านหรือเรื่องราวมหัศจรรย์ ความรู้ความเชื่อต่างๆที่เกี่ยวกับว่าน หรือต้นไม้อื่นๆ จริงๆเราว่าจุดที่สำคัญที่สุดจุดหนึ่งที่ปรากฏในตำราว่านโบราณก็คือ ความคิดหรือที่มาที่ไปในการจัดทำหนังสือว่านเล่มนั้นๆ ซึ่ง บางคนก็อาจจะหาหนังสือเก่าๆพวกนี้สะสมไม่ได้ แต่อยากรู้ว่าเออคนเมื่อก่อนเนี่ยเขาคิดยังไงเขาถึงเล่นว่าน แล้วก็ทำไมว่านถึงได้ยังคงเป็นของที่ยังคง เป็นที่แสวงหา แล้วก็เป็นที่สะสมของคนกลุ่มหนึ่งอยู่มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เราว่า ข้อมูลเบื้องต้นในส่วนเกริ่นนำหรือในส่วนคำนำของหนังสือว่านเก่าๆแต่ละเล่มอ่ะ ก็จะบอกที่มาบอกความคิด บอกแนวคิดของคนในรุ่นนั้นๆได้เป็นอย่างดี แล้วก็อาจจะอิงไปถึงประสบการณ์ ว่าเขาได้เคยใช้ว่านอะไรมาอย่างไงหรือมีความเชื่อยังไง สังคมสมัยนั้นวัฒนธรรมสมัยนั้นมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องว่านเป็นยังไงบ้าง เราก็เลย จะขอนำในส่วนของคำนำของหนังสือว่านเพื่อมาประกอบเป็นความรู้เป็น เหมือนกับแกะรอยประวัติศาสตร์ในเชิงของคนที่มีความเชื่อและมีความนับถือเรื่องว่านว่าเขาคิดอะไรกัน นะคะ แล้วก็ที่มาที่ไปของการทำหนังสือเล่มนั้นไปยังไงมายังไง ตำราเล่มแรกนะคะ ที่เราจะเอามาเล่าสู่กันฟังก็คือตำราว่านวิเศษอันศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์ชั้นหาวิธี นะคะ ซึ่งท่านอยู่อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านจะทำตำราคู่มือนี้มาเพื่อเป็นคู่มือของนักค้นคว้าสรรพว่านยาของโบราณนะคะ ท่านได้บรรยายเอาไว้ในหนังสือของท่านว่า ตำราว่านวิเศษอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นคู่มือของนักค้นคว้าสรรพยาว่านต่างๆ ถ้าผู้ใดสนใจต้องการว่านร้อยแปดโปรดติดต่อ ได้ที่นี่ อันนี้คือท่านก็มีมีแบ่งจำหน่ายด้วยเนาะ ก็ธรรมดาของคนที่เขามีว่านเยอะๆ ก็มีว่านแบ่งจำหน่ายด้วย ของท่านมีเถา เถานางจืดว่านสาวหลงว่านมหาโพธิ์เครือสาวหลงเถาวัลย์หลงหรือว่านต่างๆ วิธีโฆษณาขายของของคนในยุคเก่าเนาะ โดยความเห็นของผู้เรียบเรียงเรื่องของว่านเป็นพฤกษชาติมหัศจรรย์ในทางไสยศาสตร์แผนกหนึ่ง เราต้องยอมรับเลยนะคะว่าเมื่อก่อนน่ะเรื่องของไสยศาสตร์หรือแม้กระทั่งการทำวัตถุมงคลหรือ อวมงคลหรือจะเรียกว่าไม่มงคลต่างๆอมงคลต่างๆเนี่ย หลายๆอย่างมีการเอาต้นไม้หรือเอาว่านใส่ลงไปด้วยนะคะ นอกจากผู้ปลูกจะได้รับความเพลิดเพลินแล้วยังมีคุณประโยชน์ในทางอำนวยโชคลาภแก่ชะตาชีวิตของคนเราอย่างอเนกอนันต์ เช่นว่านชั้นดียังมีอยู่หลายชนิด เพียงแต่ว่านออกดอกเจ้าของ ก็เฮงหรือเป็นคนโชคดีมีความสุข ได้ลาภลอย เช่นถูกลอตเตอรี่เป็นต้น ค้าขายสบโอกาสเหมาะร่ำรวยเป็นเศรษฐีอีกด้วย ยังอยู่ยงคงกระพัน ยังอยู่ยงคงกระพันกับผู้รู้จักใช้ถูกต้องอีก เหตุนี้ข้าพเจ้าจึงเผยแพร่ว่านต่างๆให้รู้จักกันทั่วไป จะหามาปลูกไว้เพื่อให้ดูลักษณะแน่นอนเพื่อนำโชคมาสู่เจ้าของผู้ปลูกด้วย ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงจัดพิมพ์ตำรานี้ขึ้น ซึ่งค้นคว้ามาจากตำราโบราณต่างๆเพื่อให้ประโยชน์แก่ผู้นิยมใช้ว่านโดยทั่วกัน นะคะ แล้วก็มาส่วนของคำนำ อภินิหารของว่านต่างๆมีความศักดิ์สิทธิ์ต่างกัน มีลักษณะต้นใบหัวสีกลิ่นรสสรรพคุณและวิธีใช้ต่างกัน ความศักดิ์สิทธิ์ไม่น้อยกว่าเวทมนต์และคาถา ท่านให้เครดิตระดับนี้เลยนะคะว่าความศักดิ์สิทธิ์ของว่านไม่น้อยกว่าเวทมนต์และคาถา ปัญหาก็คือเราจะใช้ว่านกันถูกต้นถูกตัวไหมหรือถูกวิธีไหม สามารถป้องกันอันตรายต่างๆได้เช่นอยู่ยงคงกระพัน ยิงไม่ออก ฟันไม่เข้า ตีไม่แตก บางชนิดเป็นเมตตามหานิยมและมหาเสน่ห์กับตัวผู้ใช้ บางชนิดให้เกิดลาภ บางชนิดให้มีความสุข บางชนิดก็ให้มั่งคั่งไปในโภคทรัพย์ บางชนิดก็เป็นยารักษาโรคต่างๆ บางชนิดป้องกันภูตผีปีศาจได้ บางชนิดว่านที่มีเทวดารักษาปลูกไว้กับบ้านหรือติดตัว ติดไว้กับตัว บางชนิดก็ทำให้กล้าหาญ บางชนิดก็เป็นมงคล บางชนิดก็เกิดลาภ บางชนิดก็มีอิทธิพล อำนาจ บางชนิดก็เป็นจังงังแคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆ บางชนิดให้เป็นหูทิพตาทิพล่องหนหายตัวได้ บางชนิดก็เป็นยาอายุวัฒนะ เพราะว่านนี้ไม่ใช่ ไม่ใช้ถึงแต่ไทยเราอย่างเดียว คือชาวกะเหรี่ยงข่าเขมรลาวพม่า ก็ยังมีผู้เชื่อถืออยู่เหมือนกัน ข้าพเจ้าเห็นว่าว่านต่างๆนี้ส่วนมากเป็นของตั้งแต่ครั้งโบราณ นับถือกันมาเพราะเป็นของธรรมชาติไม่เปลี่ยนแปลง ข้าพเจ้าจึงสนใจได้ค้นคว้าตำราเก่าๆ ลอกออกมาจากสมุดข่อยบ้าง ลอกออกมาจากสมุดใบลานบ้าง ลอกออกมาจาก สมุดดำบ้าง โดยมาก เป็นตัวขอมเพื่อเอามาเรียบเรียงให้เป็นหลักฐาน ไม่ใช่เป็นของหลอกลวงลวงให้คนหลงเชื่อ ฉะนั้น ผู้สนใจเห็นประโยชน์ต่างๆของว่านแล้วจึงควร มีตำราว่านนี้เป็นคู่มือเพื่อพิสูจน์ว่าจะมีผลจริงหรือไม่ แต่ขอรับรองว่าได้คัดออกมาจากต้นฉบับที่ถูกต้องจริงๆ เพราะว่านนี้เป็นว่านที่มีคุณลักษณะพิเศษไปกว่าพืชธรรมดาทั่วไป แต่การที่ปลูกว่าน ขุดว่าน รักษาว่าน ใช้ว่าน จะต้องให้ถูกฤกษ์ยาม และวิธีการในด้านต่างๆให้เหมาะสม จึงจะให้เกิดสรรพคุณอันแท้จริง ตามตำราท่านกล่าวไว้ว่า การปลูกว่าน เดือนและวันที่ปลูกเป็นฤกษ์ดีที่สุด ต้องปลูกเดือนหกวันอังคาร จะต้องปลูกในภาชนะและสถานที่อันสะอาดอันสมควร แก่ศักดิ์ศรีของว่านตลอดถึงชนิดของเนื้อดิน และปุ๋ย อากาศและภูมิประเทศไม่ควรปลูกว่านในภาชนะเดียวกันหลายๆชนิด เพื่อให้ว่านที่ปลูกนั้นเกิดผลศักดิ์สิทธิ์เป็นทวีคูณ ได้ผลแน่นอนตามประสงค์ ควรใช้แผ่นทองแดงลงยันต์ด้วยอิติปิโสแปดทิศ ส่วนการรดน้ำนั้นควรเสกด้วยอิติปิโสหนึ่งจบเสมอไป การรักษานั้นควรระวังอย่าให้ไก่ วัว ควายเข้าไปถ่าย หรือเหยียบข้าม การขุด โบราณนิยมขุดในฤกษ์วันอังคารเช่นเดียวกับวันปลูก แต่ว่านบางชนิดไม่ขุดขึ้นก็ได้ แต่ว่านบางชนิดถ้าไม่ขุดขึ้นหัวเน่า แต่การขุดว่านนั้นต้องทำน้ำมนต์เสกด้วยสัพพีแปดจบ พรมน้ำให้ทั่วกอว่านแล้วจึงขุด จึงจะศักดิ์สิทธิ์นักแล แต่ตามตำราโบราณท่านบ่งบ่งไว้ว่า เวลาใช้กินและทาหรือติดตัวไปควรเสกด้วยนะโมพุทธายะสามจบ ว่านซึ่งเป็นวัตถุธาตุโดยธรรมชาติ อันมีอันมีไสยศาสตร์เข้าร่วมด้วย ย่อมให้เกิดผลสมบูรณ์ยิ่ง ฉะนั้นผู้สนใจเชื่อถือในเรื่องว่าน อย่าลืมวิธีการต่างๆ บางอย่างอยู่ได้ชั่วเบา ชั่วเบา เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ชั่วเบาก็หมายถึงแค่ปัสสาวะออกหนึ่งครั้งว่านก็หมดฤทธิ์ บางอย่างแรมเดือน บางอย่างอยู่ตลอดไป สุดแท้แต่ฤทธิ์ของว่านต่างๆ ถ้าอยากจะทราบคุณของว่านทุกชนิด ก็ให้ซื้อหนังสือกบินว่านเล่มนี้ไปอ่านดูเถิด ผู้ที่ซื้อหนังสือเล่มนี้ไปอ่านถูกหรือผิดขออภัยด้วยตามตำราขอให้ท่านผู้อ่านประสบแต่โชคดีอายุวรรณะสุขะพละทุกประการเทอญค่ะ ก็ขอขอบคุณอาจารย์ชั้นหาวิธีมาณที่นี้ อันนี้คือเป็นวิธีคิดแนวทางวิธีปฏิบัติ แต่แต่ละเล่มนี่ก็อาจจะมีความแตกต่างกันนะคะ เพราะว่าอาจจะค้นมาจากคนละแหล่ง แต่เรื่องของว่านน่ะเราก็มักจะยึดตำราเก่าๆเป็นหลัก เพราะว่ามันสมัยเมื่อก่อนเป็นการเล่นที่ถึงพริกถึงขิงจริงๆนะคะ แล้วก็หวังผลประสิทธิจริงๆ ด้วยว่ามีทั้งการออกรบ มีทั้งการ ตีรันฟันแทงอะไรที่ถึงเลือดถึงชีวิตกันจริงๆ เพราะฉะนั้นการเล่นว่านเมื่อก่อนจึงจริงจังแล้วก็ เป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็มีอิทธิฤทธิ์มากมาย มันถึงได้ ยังคงอยู่มาจนถึงปัจจุบันนะคะ ก็เลยเอามาอ่านให้ดูเผื่อใครที่จะสนใจว่า เอ๊ะคนเมื่อก่อนเขาทำตำราว่านนี่เขามีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้เราก็เลยเอามาอ่านให้ฟังหนึ่งตำรา คือตำราว่านวิเศษอันศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์ชั้นหาวิธี สุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณผู้เป็นเจ้าของตำรานะคะ ประโยชน์อันใดที่จะพึงมีพึงได้แต่คนที่ได้ความรู้จากตำราเล่มนี้ขอบุญนั้นจงเป็นประสิทธิแก่ครูบาอาจารย์ ทุกท่าน โดยเฉพาะครูบาอาจารย์เจ้าของตำราและ เทวดาที่รักษาว่านทุกต้นเทิน